เก่งด้วยนะฮะ แล้วก็ขออภัยที่ขึ้นมาป่วนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะขึ้นมาป่วนอีกถ้าเมามากกว่านี้
ไม่เป็นไรครับ ได้ครับผม
ช่วงนี้นะฮะ คนที่พูดกับซุปไก่ป่วนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมคุณวิวณัฐพลนะครับส่งมาเป็นกลุ่มในกลางเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลให้ฟังอะฮะ
จริงๆมีทุกปีฮะพิมพ์ว่าวิวเพลงประกอบละครนะครับล่าสุดร้องเพลงประกอบละครทางช่อง 8 ไว้นะครับชื่อเพลงว่าสิ่งที่มองไม่เห็นประกอบละครเรื่องมงกุฎไม่ใช่มงกุฎกรรมนั้นยอมจำนวนฟ้าดิน
อ๋อ
น่าใส่ทุกคน
เชิญครับคุณอภัยครับผมวันนี้แล้วก็โค้ชเจกนะครับใช่ไหมครับนะฮะ
ครับ อันนี้ให้หนูอยู่บนเวทีหรือให้หนูลงไปเลย
อยู่ข้างบนดีกว่าครับเป็นเกียรติวันนี้
อ ยู่ก่อนดีกว่านะ
ครับผมนะ ได้ที่แล้วเนาะ
กินไป2 แก้วเองพี่แต่อีกแก้วเนี้ยเข้มมาก เราเข้มไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นความรักรักเท่าไหนให้เข้มเท่านั้น
อ๋อ ความรักไม่จืดจาง
เมื่อกี้ก็เหมือนเพียวลูกเลย
เอาทุกคนนะครับที่อยู่ในงานนะครับต้องขอเจ้าภาพด้วยกันนะใครนะครับโกเจก
โกเจกนะฮะ
โกเจกและคุณอภัยครับนี่ทั้งสองท่านวันเกิดวันนี้นะครับทุกคนในงานร่วมกันร้องเพลงนะครับให้กับโกเจกและคุณอภัยด้วยกันวันนี้ประกาศพิเศษนะครับโอ้ย
แล้วก็คุณอภัย คุณพี่ครับมาตรงกลางครับมาตรงกลาง
มาใกล้ๆเลยเร็ว มาเลย
มาตรงกลางนะฮะ
วันนี้โอ้โหมีคนจัด
ไหน
อย่าร้อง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 
ใครเป็นเจ้าของวันเกิดครับ
นี่คนนี้คนนี้นี่อย่า จะร้องแล้วอย่า ทุกคนครับผมเตรียมตัวนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. โปรเจกต์และคุณอภัยครับอธิษฐานเลยครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยนะถูกหวยทุกงวดนะ
Happy birthday to you สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ขอบพระคุณมากครับขอบคุณคุณวิวด้วยนะครับวันนี้ อยู่ข้างบนต่อไหม เหมือนแรงจะหมั่นเขี้ยวเลยถ้าเกิดว่าเดี๋ยว ทดสอบพละกำลังกันหน่อยครับผมคนโสดขยับไว้ขยับไว้ขยับไว้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ติดต่อสักหน่อยครับ เย้ติดต่อสักหน่อยครับ ติดต่อสักหน่อยครับ
มันก็ดีเหมือนกัน ไอ้ใจมันเจ็บสบาย มันก็ได้เชื่อมา ไม่รักใครได้อีกแล้ว มีหมดให้หมดเหลือจะโสดนะแมว รักที่ป้าทำไม ที่แค่เขาทำเกินก็คิดเกินไม่ใหญ่ อันแล้วไงแล้วไป ก็มานั่งล้างทอง
เอาหน่อยเร็วคนโสด
จนชมไปนะใจเจ้าของบอกเลยนะให้ทำฟังใจใส่หูที่น้ำฟังกินเอาไว้อย่ามาคอยรักใจเด้อ คงอีกนานไม่มา หัวใจอยากอายอาเซ เจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรเราก็ใส่เธอ ช่วยสอน เขาข้างเดียวอย่ารักเขาถ้าเขาไม่รักจะเอาหักหัวใจเสียว เอาไว้อย่ามาคอยรักใจเด้อ คงอีกหากเล่นกัน หัวใจทำไมอาเซ ที่ก็เจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอนหัวใจคนเธอ พระคุณนั้นของเธอจะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โหและเธอสะใจหัวใจมากมาย
ผลไม้อร่อยกินบ่อยๆอร่อยเอวครับผม
ฉันคิดดีนะชีวิตแม่น้อย น่ารักทุกใจและไม่หัวใจติดเพียวว่าเธอคืนนี้ไม่เคยพูดจะแค่คนเดียวเอาละคืนนี้ยังเสียตำแหน่งแน่เชียวสักเพียวไปแล้วมันก็แล้วแต่มันบอกคืนนี้ยังแก้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไงอะพอสามเข้ามาพอสี่เข้ามาคงไม่ไหวเฮ้ยนี่เป็นไม่ได้ไงนี่มันยังเต้นยั่วแล้ว เมรอนเมรอนเมรอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เอวมาจ้าโอ้ย
โอ้ยมาลักทางผู้อะไรอยู่กินไม่รู้อย่าเอาเราเพื่อรักกูไอ้กูก็คือไม่รู้ว่ากูร้องงงแงพวกมันจะอยู่ไม่ไหวแล้วมันจะไปได้ไงวันนี้จะเอาพวกไม่ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย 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 ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาล่ะผมชอบหมาล่ะคุณชอบไหมอ่ะจะเป็นหลักสิบตาจะเป็นหลักแห่งมึงกันไปอ่ะเวลาในรอบหนักคนนัก ไปถึงต้นไฟอ่ะเลยเพราะนักดูจากกัญชาถ้าเป็นได้ไฟอ่ะโอ้ยน้อยเสียน้อยเดี๋ยวนักแม่จะไม่อยากให้ร้อง แต่ตอนนี้แต่เลยกันในมาเป็นพอแล้วกันนะเลยก็สอนกันเลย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  ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนไม่ร้อนเลย อย่าห้องอย่าห้องอย่าห้อง จังหวะจังหวะ
ลุยต่อครับผมคนโสดครับโสด ขยับไปครับผม ด้านล่างด้วยครับผม ยกมือไว้ เอาหน่อยคนโสด ให้คนที่มันเข้าใจมันไม่น่าระวังจะเศร้าไปทำไมมันเรื่องไม่มีใครฟังให้ใช้ชีวิตแบบนั้นก็ทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเรามันมีมันมาด้วยกัน
มัน
แค่ความโสดมันก็ให้ยังเกินไม่มีไม่ใจมันก็เชื่อว่าอย่างเดิมฉันรอมันได้แค่นี้จะเป็นไปให้พอดีเราเรื่องในวันพรุ่งนี้เอาอีกว่าที่เคยแค่ความโสดมันก็ให้ยังเกินถ้าคนมันรักกันจริงก็คงไม่ใช่ว่าอย่างเดิมจะคิดอะไรทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันลองโสดดูสักหนึ่งทีรอให้ใจเราคิดดีที่ต้องมีสักวัน
หน้าหนาวเข้ามาที่จะมองก็ยังมาก็โสดอีหลีก็เศรษฐีว่าจะรังมา อยู่ไหนมาว่าจะรักษา
ลุยต่อครับผมคนโสดครับชนแก้วหน่อยครับคนโสดชนแก้วยกแก้วขึ้นมาหน่อยเซ็กซี่หน่อยชนแก้วหน่อยเมาหน่อยชั่ว เฮ้ยเฮ้ยผมคอยแข็งแรงอยากบอกเขาเย็นคนแพงเดี๋ยวที่ไรหัวใจมันเต้นเป็นยิ่งใครก็จะรอเซอร์เพลงเพลงก็สนุกดื่มเหล้าไม่ถนัดรักเอามายืนฟังเพลงดื่มแล้วไม่หลับอยากเต้นไม่จะกลับอยากมองกันเล่นตัวเองขอบคุณ
ที่ชวนดื่มกับผม
เอาหน่อยคนโสดครับ
ไม่มีแอลกอฮอล์
ไปไปไปเมามาเมาเมาดิมาเมาเมาดิมาเมาเมาดิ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 มาเมาเมาดิมาเมาดิ เฮ้ย โยกไป ชนนมชนนมมา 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 เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาต้องเมาแล้วนะไม่มีโอเสียเช้าเลยไม่อยากหัวตอนทำที่มีคนขับรถกลัวมันจะตายแล้วมันเจ้าตักแข็งไม่สู้ดื่มเหล้าไม่จะดังแต่ทักเอาไปยืนฟังเพลงดื่มแล้วไม่หลับอยากเต้นไม่จะทำอยากมองเล่นตัวเอง
ขอบคุณที่ชวนดื่มกับผม
เอาหน่อย
ไม่มีแอลกอฮอล์
โยกไป ชนนมชนนมมา
ชนโคลาโคลาโคลา
ชนนมชนนมมา
ชนโคลาโคลาโคลา
ชนนมชนนมมา
ชนโคลาโคลาโคลา
ชนนมชนนมมา
ชนโคลาโคลา
จะหาแท็กซี่ดีกว่านี้หายากกลับบ้านละบา คนโสดช่วยโดนหน่อยช่วยโดนโดนโดน มาเมาดิมาเมาดิมาเมาดิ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 มาเมาดิมาเมาดิ โอ้ใช้ได้ ฉันลงฉันลงมา ฉันทำได้โก มา ฉันลงฉันลงมา ฉันทำได้โกมา โยกไว้ดีครับสายไว้ดีครับโยกไว้ดีครับสายไว้สายไว้โยกไว้ดีครับสายไว้ดีครับโยกไปดีครับโยกไปไปไปสายไว้ดีครับโยกไว้ดีครับสายไว้ดีครับโยกไว้โยกไว้เอ๊ะวัน อยู่ในช่วงเวลาสนุกของเรา